สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นรายการแบบนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคระบาดใกล้ตัวเราในเวลานี้ คุณผู้ชมจะได้ทราบถึงวิธีการในการดูแลป้องกันตนเองได้อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันเราจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพค่ะ มีอาการแบบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร แล้วจะมีวิธีการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหน สืบเนื่องจากเราเชื่อมั่นนะคะว่า ถ้าเกิดคุณรู้เท่าทัน คุณจะสามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างแน่นอน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปด้วยกันได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ
การนวดคลายเส้นถือเป็นหนึ่งในวิธีดูแลสุขภาพที่คนไทยนิยมอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทย นวดน้ำมัน นวดสปอร์ต หรือการนวดแบบ Deep Tissue โดยเฉพาะในกลุ่มวัยทำงาน ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยจากการนั่งทำงานนานๆ หรือใช้งานกล้ามเนื้อซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และนักกายภาพบำบัดออกมาเตือนว่า การนวดแม้จะมีประโยชน์ แต่หากทำบ่อยเกินไป หรือใช้น้ำหนักแรงเกินความเหมาะสม อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อในระยะยาว งานวิจัยทางการแพทย์จากการทบทวนวรรณกรรมในฐานข้อมูลสากล เช่น PubMed และวารสารทางการแพทย์หลายฉบับ พบว่า การนวดสามารถช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อในระยะสั้น เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายหลังการใช้งานหนัก โดยเฉพาะในผู้ที่มีอาการปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดคอ และอาการปวดจากการทำงานซ้ำๆ หรือ repetitive strain injury นอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางชีววิทยาที่ระบุว่า การนวดอาจช่วยลดสารก่อการอักเสบในร่างกาย เช่น ไซโตไคน์บางชนิด และช่วยกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายหนัก ส่งผลให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นในบางกลุ่ม โดยเฉพาะนักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ประโยชน์ของการนวดส่วนใหญ่เป็นผลในระยะสั้น และเป็นการบรรเทาอาการมากกว่าการรักษาสาเหตุของอาการปวด หากผู้รับการนวดไม่ได้ปรับพฤติกรรม เช่น ท่าทางการนั่ง การยืน การยกของ หรือไม่เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อาการปวดมีแนวโน้มจะกลับมาเป็นซ้ำ ทำให้บางคนต้องพึ่งพาการนวดอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน หากนวดถี่เกินไป หรือใช้น้ำหนักแรงเกินความเหมาะสม อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียง เช่น อาการฟกช้ำ กล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้อระบมเรื้อรัง เส้นประสาทระคายเคือง และอาการปวดมากขึ้นหลังการนวด โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นการนวดแบบกดลึก หรือ Deep Tissue อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีรายงานทางการแพทย์บางกรณีที่พบภาวะแทรกซ้อนจากการนวดที่รุนแรงหรือไม่ถูกวิธี เช่น กล้ามเนื้อฉีกขาดเล็กน้อย การกระทบกระเทือนต่อเส้นประสาท และในกรณีที่พบน้อยมาก อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาหมอนรองกระดูกสันหลัง หรือการบาดเจ็บของเนื้อเยื่ออ่อน โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือโครงสร้างกระดูกและข้อที่เปราะบาง ผู้เชี่ยวชาญยังเน้นย้ำว่า กลุ่มเสี่ยงบางกลุ่มควรหลีกเลี่ยงการนวด หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนเข้ารับบริการ ได้แก่ ผู้ที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ผู้ป่วยโรคหัวใจรุนแรง ผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนขั้นรุนแรง ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อผิวหนัง รวมถึงผู้ที่มีภาวะเลือดออกง่าย หรือเกล็ดเลือดต่ำ เนื่องจากอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน แพทย์และนักกายภาพบำบัดให้คำแนะนำว่าสำหรับคนทั่วไปที่มีอาการปวดเมื่อยจากการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน ความถี่ในการนวดที่เหมาะสม ควรอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ส่วนผู้ที่ออกกำลังกายหนักหรือเป็นนักกีฬา อาจนวดได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ และไม่ควรนวดทุกวันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน โดยไม่มีการประเมินอาการ ผู้เชี่ยวชาญยังระบุว่า หากมีอาการปวดรุนแรง ปวดเรื้อรัง หรือมีอาการชาร่วมด้วย ควรเข้ารับการตรวจจากแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู เพื่อประเมินหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน เพราะอาการปวดบางประเภท อาจเกิดจากปัญหาโครงสร้าง เช่น หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือความผิดปกติของข้อ ซึ่งการนวดเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ และอาจทำให้อาการลุกลามได้ ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่า การนวดควรเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม โดยควรทำควบคู่กับการยืดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การปรับท่าทางการทำงานให้ถูกต้องตามหลักสรีรวิทยา และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของอาการปวดในระยะยาว การนวดอย่างพอดีและเหมาะสมจึงยังคงเป็นทางเลือกที่ดีในการดูแลสุขภาพและบรรเทาอาการปวดเมื่อย แต่การพึ่งพาการนวดมากเกินไปโดยไม่แก้ไขสาเหตุที่แท้จริง อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังตามมาในอนาคต
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนาน ไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงคนทำดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่รายการคนหลังข่าวเปิดพื้นที่ไว้สำหรับพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบุคคลต้นแบบของสังคมนะคะ สืบเนื่องจากเขาทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงแค่ทุกคนมีความสุขสังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะ เราอยากจะให้กำลังใจและเชิดชูเกียรติ ให้เขามีกำลังใจในการทำความดีต่อไป แล้วให้เป็นต้นแบบในการทำความดีสำหรับคนอื่นๆในสังคมด้วย วันนี้พาไปทำความรู้จักกับใครติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
บรรยากาศห้องครัวของโรงเรียนบ้านเขาหมูมัน อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน นี่คือตู้กับข้าวที่อุดมสมบูรณ์ของนักเรียน ที่ครูจิตรนภาพรหมรอด นำเด็กๆลงมือทำ ด้วยแนวคิดให้ลูกศิษย์เรียนอย่างมีความสุข ได้ความรู้วิชาการ และโภชนาการที่สมบูรณ์
คือคือถ้าจะบอกว่าหน้าที่นอกจากหน้าที่สอนก็คือคุณครูทุกคนที่นี่รวมทั้งตัวเองนะคะก็จะแบบดูแลในแทบจะทุกเรื่องและที่สำคัญเลยคือเรื่องอาหารการกินเพราะเราสังเกตทุกวันว่าลูกชิ้นทอดทอดดอกทอดหรือว่าอาหารอะไรที่แบบมาม่าก็เลยคุยกันว่า ถ้าเราจะทำหาอาหารเช้าให้เด็กด้วยไหวไหม แล้วอาหารเช้าของเราก็ต้อง ต่อถึงแบบจะไม่ได้ได้เยอะเหมือนอาหารกลางวันเพราะเราไม่ได้รับเราไม่ได้มีงบสนับสนุนเราจะต้องช่วยช่วยเหลือตัวเองเนาะ พยายามช่วยเหลือ หา ทำอย่างไรที่ถึงมีอาหารให้เด็กได้ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลตรงนั้น มีผักนอกจากที่โรงเรียนอ่ะต่อให้เราปลูกผักเยอะแค่ไหนมันก็ไม่ครอบคลุมก็จะมีชุมชนเอามาให้หรือว่าเงินบริจาคเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นงานศพเลยเราก็จะเก็บตรงนี้ไว้นะคะเมนูเช้าเราแก้ปัญหาด้วยการทำเมนูที่มันง่ายๆวัตถุดิบที่ราคาไม่สูงเช่น เมนูผักผัดใส่ไข่ หรือหมูสับหรือข้าวต้มหมูหมูซึ่งเราก็พยายามถ้าเป็นข้าวต้มหมูก็จะต้องใส่ผักให้มันหลากหลายผักอะไรที่โรงเรียนเรามีเราก็ใส่ได้หมดนะคะ ทำอาหารกลางวันอย่างไรที่แบบให้มัน เด็กที่โรงเรียนรับประทานอย่างพอเพียงแล้วยังสามารถ ที่เหลือจากตรงนั้นก็ให้เด็กนำกลับบ้านไปรับประทานกับที่บ้านซึ่งเราก็จะไม่ได้ให้ได้ได้ทั้งหมดทั้งสมมติว่าสี่สิบห้าสิบคนก็จะได้ทั้งหมดก็จะหมุนเวียนกันนะคะหมุนเวียนกันไปว่า วันนี้ครอบครัวนี้ครอบครัวนี้ได้วันหนึ่งก็ประมาณ อาจจะแปดครอบครัวสิบครอบครัวหรือ บางวันก็อาจจะไม่ถึงแต่ก็ก็คือจะมีทุกวันค่ะเด็กที่เนี่ยโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อสูงๆ ค่อนข้างจะจะน้อย นะคะ เพราะว่าด้วยฐานะทางเศรษฐกิจด้วยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลกันดาร ก็อยากให้เขา มีอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้นะคะมีอาชีพที่แบบดูแลตัวเองได้ก็เลยพยายามปลูกฝัง ด้วยสิ่งที่อาชีพที่ใกล้เขาที่สุดใกล้เคียงเขาที่สุดนะคะก็คือพยายามปลูกฝัง ทักษะด้านการเพาะปลูกเพาะปลูกอย่างไรแล้วก็พยายามให้เขาได้เชื่อมโยงกับบุคคลภายนอกเพื่อในอนาคตของเขาเนี่ยนอกจากเขา เขาได้ มีอาชีพทำอย่างน้อยทำ ปลูกเพื่อ รับประทานในครอบครัวแล้วก็ยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้
ครูจิตนภาไม่เพียงสอนแต่วิชาการ แต่ยังสอนให้เด็กๆ รู้จักคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดี และการกินอาหารที่มีประโยชน์ ทุกๆวัน ในช่วงเช้า กลางวัน หรือก่อนเลิกเรียน จึงมักจะเห็นครูอยู่ในครัวพร้อมเด็กๆ และนี่จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์ โรงเรียนบ้านเขาหมูมันมีความฝันอยากเรียนจบให้สูง และบางคนบอกว่าอยากเป็นครู
วันนี้ทำเมนูอาหารอะไร
ทำน้ำพริกอ่องค่ะ แล้วก็ต้มข่าไก่
ทำไมเราทำเป็นอ่ะมีใครสอนไหมคะ
คุณครูค่ะ คุณครูจิตนภาสอนค่ะ แล้วก็พวกหนูก็ทำ จำได้หมดค่ะว่าที่ครูสอนมีอะไรบ้าง ก็กลับไปทำที่บ้านด้วย
ตอนที่ยังไม่มีอาหารเช้าที่โรงเรียนนะคะ น้องอ้ำทานอะไรมีมีแบบก่อนมาโรงเรียนได้กินข้าวกับอะไร
บางวันก็ไม่ได้กินค่ะ บางวันก็แม่ก็ทำให้กินค่ะ
ดียังไงบ้างการที่แบบที่โรงเรียนมีอาหารเช้าให้เรากินอาหารกลางวันแล้วก็อาหารบางทีก็มีอาหารเย็นดียังไงบ้าง
ถ้าเวลาที่บ้านไม่ได้ทำก็มากินที่โรงเรียนตอนเช้าค่ะ ตอนเย็นพอ พอเลิกเรียนครูก็จะมีปิ่นโตให้กลับไปกินบ้านอีก
ทำไมน้องอ้ำอยากเป็นครูอะคะ
ก็เห็นในพวก คุณครูที่โรงเรียนเป็นหนูก็อยากจะเป็นด้วยเป็นความฝัน ถ้าโตขึ้นหนูอยากจะ เรียนสูงๆเพื่อที่จะได้สอบมาเป็นครูค่ะ จะได้มาสอนเพราะว่าการเป็นครูหนู คิดว่ามันน่าจะดีค่ะ ได้อยากเป็นครูอยากจะเป็นเหมือนครูจินภาอย่างเงี้ยค่ะ
มาโรงเรียนประมาณหกโมงค่ะ มาถึงก็มาเอ่อทำอาหารเช้าแล้วก็ทำเวร สลับกันไปค่ะ ทุกคนทุกคนเวรทุกคนก็จะผลัดกันทำแบบบางคนก็ได้ทำอาหารแต่ถ้าใครทำไม่เป็นแล้วหนูก็ต้องไปช่วยน้องๆทำสอนน้องๆทำอาหาร จากเมื่อก่อนที่ยังไม่มีโครงการอาหารเช้าหนูได้เงินมาวันละสี่สิบบาท เหลือกลับบ้านวันละ ยี่สิบบาท แต่ตอนนี้หนูมีโครงการอาหารเช้าแล้วหนูได้มาวันละยี่สิบบาท แล้วหนูก็ไม่ได้ใช้อะไรหนูก็เลยเก็บใส่กระปุกออมสิน หลังจากที่หนูได้เรียนรู้จากที่โรงเรียนในการทำอาหาร หนูก็เอาไปทำอาหารให้พ่อกับแม่กินตอนเย็นตอนที่แม่กับพ่อกลับมาจากที่ทำงาน
รอยยิ้มแห่งความรัก ความศรัทธา และความเสียสละ คือภาพสะท้อนถึงจิตวิญญาณ ครูคือผู้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยหัวใจแห่งการให้ ไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่ครูดำรงอยู่เพื่อหล่อหลอมชีวิตของเด็กคนหนึ่งให้เติบโตอย่างมีคุณค่า เป็นคนที่มีคุณธรรม มีความหวัง และกล้าฝัน
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงข่าวรอบวันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทีมงานของรายการคนหลังข่าว ไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องใกล้ตัวและเรื่องไกลตัวมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปด้วยกันค่ะ ทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์ทั้งสิ้น วันนี้จะพาไปติดตามเรื่องไหนนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผนึกกำลังบริษัทเน็ตดากอนและบริษัท อี ดี เอ ประเทศไทย ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ เอ ไอ Transformation เชื่อมโยงการเรียนรู้กับอาชีพ รองรับเศรษฐกิจและตลาดแรงงานในอนาคต โดยมีดรพิมพรชีวนันท์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว วางทิศทางนโยบายพัฒนากำลังคนดิจิทัลของประเทศ
เราอยากจะบูรณาการความร่วมมือนะคะ เป็น strategic partnership ในระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษาทั่วประเทศนะคะเพื่อจะขับเคลื่อน ทักษะและศักยภาพ เอ ไอ ให้คนประเทศไทยนะคะ ทุกกลุ่มวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเริ่มทำงานหรือวัยที่ทำงานแล้ว หรือแม้แต่ผู้สูงวัยค่ะ เป้าหมายของเราคือเราจะพัฒนาประเทศเราให้ก้าวทันเทคโนโลยียุค เอ ไอ ไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกช่วงวัยทุกคนค่ะ
ภายในงานยังมีพิธีลงนามความร่วมมือและเวทีเสวนาจากภาครัฐและภาคเอกชน สะท้อนความมุ่งมั่นในการใช้ เอ ไอ เป็นกลไกยกระดับกำลังคนไทยสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน
กระทรวงสาธารณสุขออกคำเตือนด้านสุขภาพถึงประชาชนที่เดินทางกลับจากเมืองกันกาตา เมืองหลวงของเวสต์เบงกอล ประเทศอินเดีย หลังพบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์ในพื้นที่นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าไวรัสนิปาเป็นหนึ่งใน สิบสาม โรคอันตราย ตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก ยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วย แต่จำเป็นต้องเฝ้าระวังผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงอย่างใกล้ชิด และเพื่อป้องกันได้มีการยกระดับมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะ สาม สนามบินคือสุวรรณภูมิ ดอนเมืองและภูเก็ตที่บินตรงจากรัฐดังกล่าวพร้อมมาตรการให้ผู้เดินทางทุกรายต้องกรอกเอกสารต่อแปด โดยผู้ที่เดินทางกลับภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน หากมีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย เจ็บคอ ไอ หายใจลำบาก ซึม สับสน และมีอาการชัก ขอให้รีบพบแพทย์ทันที และแจ้งประวัติการเดินทาง พร้อมวันที่เริ่มมีอาการอย่างชัดเจน หากรู้สึกไม่สบาย สามารถโทรปรึกษากรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ ห้า โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดบรรยายพิเศษโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุข ณ โรงแรมชาเทียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคภูมิแพ้ ระบบภูมิคุ้มกันในมิติสุขภาพโลก และบทบาทสำคัญของหอผู้ป่วยวิกฤตหรือ ไอ ซี ยู ในระบบบริการสุขภาพสมัยใหม่ ช่วงแรกเป็นการบรรยายหัวข้อ Global Health and Allergy โดยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติ รักรุ่งธรรม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันทางคลินิก ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้สะท้อนภาพรวมความท้าทายด้านสุขภาพโลกในปัจจุบัน ทั้งโรคอุบัติใหม่ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งเชื่อมโยงกับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติอธิบายว่าโรคภูมิแพ้เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมมากเกินไป เช่นไรฝุ่น อาหาร หรือเกสรพืช ส่งผลให้เกิดอาการตั้งแต่ผื่นคัน น้ำมูกไหล ไปจนถึงภาวะแพ้รุนแรง ซึ่งแนวทางการวิจัยและรักษาในปัจจุบันมีความก้าวหน้าอย่างมาก ตั้งแต่การทดสอบผิวหนัง การตรวจเลือด ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีด้านภูมิคุ้มกันวิทยาสมัยใหม่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยแต่ในมิติระดับประชากร โรคภูมิแพ้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข และประสิทธิภาพการทำงานของประชาชน โดยหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกัน และกระตุ้นให้โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้และโรคหอบหืดกำเริบ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติเน้นย้ำว่าปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นความท้าทายด้านสาธารณสุขข้ามพรมแดน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ การบูรณาการด้านนโยบายสิ่งแวดล้อมกับนโยบายสุขภาพ ทั้งด้านการวิจัย แลกเปลี่ยนข้อมูล การเตรียมความพร้อมของระบบสุขภาพ ระบบเฝ้าระวังคุณภาพอากาศ เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามด้านสุขภาพระดับโลก และสามารถรับมือกับผลกระทบในระยะยาวพร้อมแนะนำแนวทางดูแลตนเองของผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ เช่นพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงฝุ่น ควัน และดูแลที่อยู่อาศัยให้สะอาด หลีกเลี่ยงการใช้ของตกแต่งบ้านที่เป็นแหล่งสะสมฝุ่น เช่นพรมหนา ตุ๊กตาผ้า หรือผ้าม่านหนา เพื่อลดการกำเริบของอาการ และหากมีอาการภูมิแพ้ต้องรีบรักษา อย่าปล่อยให้มีอาการเรื้อรัง เพราะอาจจะทำให้การรักษายากขึ้น จากนั้นเข้าสู่การบรรยายหัวข้อมารู้จัก ไอ ซี ยู โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์เพิ่มพิกุล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทสำคัญและการทำงานของหอผู้ป่วยวิกฤตหรือ ไอ ซี ยู ศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์อธิบายว่า ไอ ซี ยู เป็นหน่วยดูแลผู้ป่วยอาการวิกฤตที่มีภาวะคุกคามต่อชีวิต เช่นภาวะหัวใจล้มเหลว ระบบหัวใจล้มเหลว ภาวะติดเชื้อรุนแรงในกระแสเลือด หรือผู้ป่วยหลังผ่าตัดใหญ่ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทาง คอยติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง ภายในหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู มีการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นสูง อาทิเครื่องช่วยหายใจ เครื่องติดตามสัญญาณชีพ เครื่องควบคุมการใช้ยา เครื่องฟอกไต รวมถึงอุปกรณ์ช่วยพยุงการทำงานของอวัยวะสำคัญต่างๆ เพื่อประคับประคองชีวิตผู้ป่วย และเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัวและที่น่าสนใจคือพบข้อมูลผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู พบว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคติดต่อไม่เรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง มีแนวโน้มต้องเข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู มากที่สุด เนื่องจากโรคเหล่านี้มักก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงและฉับพลัน จนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์เน้นย้ำว่าการป้องกันการเกิดโรค เอ็น ซี ดี เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดโอกาสในการเผชิญกับภาวะวิกฤตที่ต้องเข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ด้วยการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดหวานมันเค็ม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ เข้ารับการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญยังช่วยลดภาระของระบบสาธารณสุขในระยะยาว สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ ห้า มีดรสมชายอัศวเสรณีเป็นประธานหลักสูตร และพลอากาศโทหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชรีพิพิธสุขสันต์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร นับเป็นอีกก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในการพัฒนาผู้นำด้านสุขภาพ ด้วยการผสานองค์ความรู้การแพทย์ หก มิติ ได้แก่การแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน ดุลยภาพบำบัด โฮมีโอพาธี และศาสตร์แห่งความสุข ให้สอดคล้องกับการดูแลสุขภาพในยุคดิจิทัล ที่ไม่ได้มองเพียงการรักษาเมื่อเจ็บป่วย แต่ต้องเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านการแพทย์ สิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมสุขภาพ เพื่อสร้างความพร้อมของระบบสุขภาพไทยและสุขภาพโลกอย่างยั่งยืน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะคุณผู้ชมคะข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ